สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 13 ธันวาคม 2566 ค่ะ วันนี้แม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่หนองเรือนะคะ จะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะ มาติดตามรับชมแนวทางตัวเลขปู่หนองเรือ งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2566 ค่ะ มาเบิ่งนำกันเนาะค่ะว่าปู่หนองเรือจะเน้นจะย้ำให้ตัวใดนะคะ ก็บ่ได้มาหาปู่หลายงวดแล้วเนาะค่ะคุณผู้ชม งวดนี้ก็มาเบิ่งนำกัน จะเป็นจังใดนะคะ บ่าวเฒ่าก็ได้เข้าไปแล้วนะคะคุณผู้ชม ตามหลังบ่าวเฒ่าเข้าไปเลยค่ะ
579
เออ 97 79
โอ้ย เข้า 97 79
แม่นเลย
ครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
สาธุลูก
งวดนี้เป็นจังไดปู่ จะมีวาสนาได้นำอีกบ่
โอ้ย
579 ติ
บ่มาจักคนเลยก่อนเนาะ
บ่มาจักคนเลย
อ๋อ โอ้ย เขาถืก 5 แสน
คนถืกนำปู่น่ะ
เออ
ถืกนำปู่ 5 แสน
5 แสน
อยู่บ้านนี่บ่ปู่
บ้านนี่ละ
ถูกนำปู่ ถูกตัวใดปู่
ถูก 57 เขากลับเอาแล้ว
ถูก 79 97 น่ะบ่ แม่น 5 แสนบ่
5 แสน
ปู่บอกตัวเดียวเลย 579 บ่
ไม่ บอกสองตัว
บอกสองตัว
เออ 79 กับไปเอียงดอก เออ เออ อย่างเนาะ เออ บ่ล่ะ ไม่ใส่บุ
ครับ
เอาละ มันเขาถืกแล้วละ
ถืกนำเป็นแสน
วันที่ 18 เขาจะสิว่า
วันที่ 18 เขาจะว่าเขาจะมาหาเขาจะถูกนำ
แม่น
5 แสน
แม่น
โอ้ วันที่ 18 ผู้ที่เพิ่นถูกกันบ่ปู่เพิ่นจะมาหา
แม่น
โอ้
ที่ 8 ที่ฮอด
ที่ 18 จะฮอดนี่ แม่น เพิ่นจะมาหาปู่
แม่น
งวดนี้ได้แล้วบ่ปู่
ก็ได้
วาสนานำบ่ปู่ งวดนี้วาสนาจะได้นำบ่ปู่
โอ้ย จักก็ได้ปู่ก็ ตัดสินใจให้ยาก
จะได้นำบ่งวดนี้ คือเห็นเขียนเลขหยังนี่บ่ปู่นี่บ่ งวดใดน่ะ
โอ้ นี่บ่ 195 กับ 75 นี่บ่ค่ะ 579 นี่บ่ค่ะ
เออ เออ เด้ๆๆ
โอ้
เก้าเด้อ
เอา ถูกทั้งล่างทั้งบนเลยตัวนี้ค่ะ
เออ ข้างบนอะ
เอาท่านผู้ชม อันนี้ปู่ว่าเขียนงวดที่แล้ว 579 งวดนี้ตัวใดล่ะปู่ วาสนาได้เด้อปู่เด้อ เอฟซีเพิ่นได้โชคนำแน่
วาสนาจะได้เนาะ
วาสนาจะได้บ่ เออ
โอ้ เขาพอดโคตรจะบอกคือกัน
เนาะปู่เนาะ
ได้
อันมันได้จังๆ มา
โอ้ย
ถือว่าเป็นโชคเพิ่นนะปู่ ผู้เพิ่นที่ได้นำปู่เนาะ
พอเขาเจ้าตาย
ครับ
พอตายก็เอียงแล้วก็เลยมันก็ทีหลังก็เลย
ครับ
เนี่ย 915
ครับ เอาปู่งวดนี้ตัวใดเขียนให้นะ เขียนใส่นี่ก็ได้ เดี๋ยวผมยังจะลอกเอา เอารอท่านผู้ชมเด้อ
อ้ายหายใส่ดอก
เอาปูเขียนไว้บนทั้งผลบ่ปู
ว่าไปเนาะ
นั่นบ่ปูอยู่มันอยู่ใบนั่นบ่ปู
ก็แม่น
ครับ
สามคู่
สามคู่หรือสามตัวปู
สามคู่ สามคู่
สามคู่ เอาท่านผู้ชม 35 35 15
17
35 15 17
เออ
ครับ 17 นี่ดังโพดปู
โอ้ จากนี่
ครับ 35 15 17 บ่มีสามตัวบ่ปู
สามตัว
เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ ครับ 35 15 17 ปูว่างวดที่แล้วนี่ครับ ปูบอกไทบ้านไป 579 นะครับ เพิ่นถูกนำ 97 เพิ่นซื้อ 79 97 ถูกนำเป็นหลักแสนพี่น้อง วันที่ 18 เพิ่นจะมาหาปูนะครับผม โอ้ เอานะครับผม จังรอ มีสามตัวบ่ปู
สามตัว
ปูให้ 35 15 17 สามคู่แค่นี้บ่ปู
เท่านั้นละ
เขียนให้เท่านี้
เออ บนล่างพี่หน้าเอาเด้อ
บนล่างเอา มีสามตัวบ่ปู
เอา
สามตัว
เออ
ท่านผู้ชม ปูว่าสามตัว 674 คือบ่ตรง คือบ่ตรงสองตัวปู
ว่า อันนี้เลขฝัน
อันนี้เลขฝัน
เออ
ฝัน 674 เด้อพี่น้องเด้อ ปูว่าฝันมาจากไหนปูคือ 674
โอ้ย เขาเดี๋ยวนี้บอกฝันเดี๋ยวแก้วว่าได้ดอกมันยาว
<laughs> มันยาว เอาปูว่าเลขฝัน 674 ท่านผู้ชมนะครับเนาะ เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้ เสียงเพลงท่านผู้ชมนะครับเนาะ ขอเสียงเพลง เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้พี่น้องนะครับผม
ขึ้นล้านเนาะ
โอ้ค่ะ ท่านผู้ชมเบิ่งนำกัน บ่าวเฒ่าเพิ่นจะเขียนให้ ปู่หนองเรือเนาะค่ะ 35 15 17 เลขฝัน 674
เอาละ
เป็นชุดบนล่างนะคะ
โอเค
เป็นยาปู ฝัน 674 ฝันยาว บ่เว้าฟังนะแม่นบ่ปู
บ่
เอานี่ครับ เน้นตัวใดล่ะปู สามคู่นี่ 35 15 17 กลับตัวด้วย
พอๆ กัน
เน้นสุดตัว
สุดตัว
เน้นทุกตัวท่านผู้ชม ครับ กลับด้วยนะพี่น้องนะ อันนี้เลขฝันนะครับท่านผู้ชม เอานะครับ กราบขอบบุญขอบคุณปู่ท่านผู้ชมนะครับเนาะ พอดีเสียงเพลงเสียงดังพี่น้อง
อ๋อ
นะครับ
ครับ
ข้าเจ้าจะมาหาวันที่ 18 ติปู่
แม่น
โอ้
เออ สิว่า
ครับ
สร้างศาลาซอย
จะมาสร้างศาลาซอย โอ้ 79 97 ว่าซั่น เอาหาได้โชคได้หมานนำปู่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ปู่หนองเรือ บ่ได้มาหาปู่สองงวดนะพี่น้องเนาะ งวดสองงวดนี่แหละครับผม งวดเมื่อกี้บ่ได้มานะครับ งวดนี้นะครับ งวดที่แล้วนี่ครับ ปู่ว่าให้ 579 ไป 579 นะครับ ปู่ว่า 97 นะครับเนาะ เพิ่นถูกนำปู่ เพิ่นจะมาหาปู่วันที่
วันนี้วันที่ 13 บ่
ค่ะ
13 ปู่
เออ ครับ บ่แน่นะ อีกสอง
ครับ
อีกสองมื้อ
เอาท่านผู้ชม ปู่เน้นให้ 35 53 15 51 17 71 นะครับ เลขฝัน 674 ครับ กราบสาธุครับปู่ ครับผมให้ได้โชคนำนะปู่เนาะ
สาธุครับ
ได้โชคลาภนะ
ครับผม ครับ สาธุท่านผู้ชม
ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แม่หมูก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆ ท่านโชคดี รวยๆ เฮงๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ